เพื่อจ้าพี่น้องบ่ได้ไปหาเห็ดมื้อนี้ก็ ประกันเห็ดกับข้าวขาย เพิ่นซื้อเห็ดเผาะแล้วก็
แย่ล่ะ
ผัด
เย็นเนาะเย็นเนาะ ตังฮอนเถอะตังฮอน
จ้าเห็ดเผาะจ้า ซื้อกิโลจักบาทน้อง
โอ้โหค่ะยายมันเอามาขายให้นี่หกสิบบาทนี่หลายบ่
อืมหลายอยู่จ้า
หลายได้เนาะ
หลายอยู่ค่ะ
ก็ซื้ออยู่หกสิบบาท
ผัดกินหรือผัดขายจ้า
ผัดกินค่ะขายบ่ได้ดอกค่ะ
อืม
ผัดสู้กันกินนี่แหละ แซ่บ นี่เด้มันมีกระไร
นี่
เนี่ย
คน
เดี๋ยวก่อน
พากันไปเก็บเห็ด แต่บ่ได้ไปพี่น้องมื้อนี้หยุดมาสองมื้อแล้วจ้า
ไปบ่มืออื่น
เดี๋ยวออกบ่ละน้อง
โอ้ก็เป็นลมอยู่
มื้ออื่นพี่น้องว่าสิไปอยู่จัก มันไปแต่เด็กนี่โอ้ยข่อยมีลูกมีเต้าเนาะ <laughs> รอได้ใส่อีกหยังจ้าสุดท้ายใส่หยังจ้า
ใส่ชูรสค่ะ
เอา
ซิมเด้อ แซ่บบ่เนาะ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเห็ดเผาะเห็ดเผาะหนัง
ขาดอะไรเนาะนี่
เผาะหนังเผาะพาย
เพาะไฟเพาะไฟตัวนี้
เผาะพายเขาว่า
เพาะไฟ
อืม
โอ้ยเพาะไฟ อย่ามาเพาะไข่เพาะไข่
อืม
ใส่รสดีค่ะใส่รสดีลงไปค่ะผงนัว
อืมก็ใส่รสดีผงนัวเข้าไปเลยนะคะ
ผมผักติ๋วใส่ มันใส่ผักติ๋ว
แล้วใส่ผักติ้วเนี่ยอร่อย ใส่ผักติ้วออกส้มๆหน่อยๆหนึ่ง
ลดไฟก่อน
พี่น้องไปตาแสบบ่ ตามยายมากินน้ำกันเด้อจ้า ไปตาแสบเลยค่ะนี่
เสียเส้นบ่เจ้า หิวเป็ดเนอะ
เพิ่นจะเอาหยังมาใส่อีกหรือไม่มันหนูพี่น้องนี่
น้ำตาล
อ้าวน้ำตาลออกนิดนึง ใส่น้ำตาลจ้ะ หันมาใส่รสดีไปเหรอจ้ะ นี่ใส่น้ำตาล แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
ขาดอีกอย่างหนึ่ง
ขาดอีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นเพิ่นเพิ่นย่างไปเอาหยังหรอพี่น้องพูน เพิ่นสิไปเอาหยังสงสัยไปไปเอา ใบกะเพราคือจังไดนี่แหละพี่น้อง เมนูแซ่บแซ่บ ยายมาขายของ มาขายของมันนี่มีของหลายอยู่เลยพี่น้อง เอฟ ซี
ฮัลโหลนมัสการหลวงพี่ค่ะ
อืม
หลวงพี่
อันนี้
เอ่อ
อันนี้ตับหมูค่ะ
มีคนเขาบริจาคทำบุญ หนึ่งพันบาทเขาโอนผ่านบัญชีเรียบร้อย
อันนี้ตูดนึงค่ะอันนั้น หมูปิ้ง
เดี๋ยวโยมพี่จะส่งสลิปพร้อมรูปของเขาและชื่อ
พริก พริกจ้า
ให้หลวงพี่ช่วยอนุโมโทษอนุโมทนาบุญให้ด้วย
อันนี้ก็หมกไข่ปลานะคะหมกกับปลาอร่อยค่ะ
เดี๋ยวพี่จะส่งไป
อันนี้ไข่ทรงเครื่อง ขนมก็มีนะคะ เอฟซี
ค่ะค่ะ
ผลไม้ก็มีค่ะ
โทรมาบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะส่งไป
ผลไม้ก็มีนะยายวันนี้ยายมาขายของ
จะจะส่งชื่อสลิปการโอนตังแล้วก็รูปเขา
อันนี้หมกหน่อไม้ใส่เห็ดที่
แต่ว่า อนุคำชื่อก็
ไปเก็บเลยจ้า
หลวงพี่คุณคุณพรเอาเองเด้อ
อันนี้ พี่น้อง ก้อยเห็ดขมแซ่บแซ่บเลยนี่
ค่ะ ค่ะนี่
เพราะว่าอยากก้อยเห็ดขมมันแซ่บ ผัดหน่อไม้ใส่หมู พี่น้อง
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
เออนั่นขั้นตอนสุดท้ายมันก็ใส่ใบกะเพรานะคะ อร่อยมากๆจ้ะ ใส่ใบกะเพรา
แซ่บบ่ มันก็แซ่บบ่
นี่เด้อหน้าตาเพิ่นนี่คนทำกับข้าว
โอ้ยอย่าเห็นอย่างหน้าตานี่
เอ้ยหน้าตาสวยมากค่ะ ใส่ใบกะเพราชิมดูอีกครั้ง
แซ่บ
แสบหายแสบบอจ้า
แซ่บ
เออ ยกโปเลยบอก
แซ่บค่ะทีนึงเลยค่ะ
<laughs> แสบที่หนึ่งเลยล่ะ มา เอฟ ซี จ้ามาตามมาตามยายมา
หอมหอมใบกะเพราหอมใบกะเพรา
ตามยายมาชิมจ้า
หอมกะเพราค่ะหอมกะเพรา ไปชิมให้ดูอีกนะคะ
อืมคนชิม คนทำกับข้าว แสบสุดยอดยกโบอืม
ปิดแก๊สค่ะ
<laughs> เออ ปิดแก๊สแล้วพี่น้อย
เรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
มามามา มาพี่น้องเสิร์ฟใส่จาน
ยายเอ้ายายไปไหน
พร้อมเสิร์ฟ
ยายหายไปไหน
คุณยายกลับบ้าน
ไหนเอานอน
คุณยายนอน เสิร์ฟใส่จานแล้วจ้า
กับแกล้มค่ะ
มาจากพี่น้อง
หน่อไม้จ้าใส่เห็ด
แซ่บแซ่บ
หน่อไม้ใส่เห็ดค่ะ
แต่ก็แซ่บเนาะ แต่ก็หายากเลยพี่น้อง นี่ไปหามามือนี้เอามาผัด ก็เลยเอามาผัดแจกกันกินจ้ะ
เอาสิเชื่อหมอหมอโซ่
มาโง่เอ็ม
อันนี้ปิดแก๊สแล้วจ้า ตักไปใส่ค่ะ
กับแม่ยายค่ะ
ไปให้คุณยายค่ะ
ตักไปให้คุณยายใช่ไหมคะ นี่คนตักไปให้คุณยายเลยจ้ะ
ให้กันเอวตักให้คุณแม่จอยสัมภาษณ์ นั่นเอาอันน้อยๆนั่นเลย เอาอันน้อยๆนั่นเลย นี่อันนี้อันมันนั่นก็ให้
ตักหมดเกลี้ยงกระทะแล้วจ้า เนาะ
ของแสบหากินยากจ้ะ
มาแสบด้วยกันพร้อม ของแสบหาอย่างได้จ้า
หากินยากเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ ดินมีสันสารเคมีหลายมันบ่ใครออก ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนค่ะ
เขา
โขกบะกุ้นหมันยังเตี่ยค่ะบ่อืดเลย
อ้าวแต่ไปดิ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่มันบ่มีปันได
มีได้กินแค่นี้ก็ดีอะตัวจ้า
ทำนี่ก็วาสนาปากแล้วจ้ะ
<laughs>
บอกแล้วก็ไปกินกันแน่
เออจ้า <laughs> ต่างได้เหรอ
จ้าสิบบาท
เลขอะไรคะ
ไม่รู้เลยดู
อะไรเดี๋ยวดูก่อน
พศอะไร
พศ
คุณยายแกเก็บเงินได้สิบบาท
พศ
จะไว้ซื้อหวยวันที่หนึ่งกรกฎาเนี่ย
สองห้าหกสาม สองโอ้หกหนึ่ง
พศสองห้าหกหนึ่ง
สองห้าหกหนึ่ง
อืมพศสองห้าหกหนึ่ง
รัชกาลที่สิบ
อืมรัชกาลที่สิบ
ของใครบอกให้เขามาเอาด้วย
อืม เอฟ ซี ตังใครหายมาเก็บด้วยนะคะสิบบาทจ้า
เอา
อืม
สิบบาทค่ะสิบบาท
สิบบาท
สิบบาทจ้า
แบงค์พันใส่ถุงอ่ะ
เอาแบ่งพันจะขึ้นคือกันมาเป็นอย่างเนอะ
อืมถ้าแบงค์พันก็ตามหาเจ้าของค่ะ
เอ๊ะตาเทพตรงแต่ที่ตังเราเท่าเคยขัดโกงเนาะแออันเพลงตกเลย
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนเด้อจ้าจะลืมติดตามยายค่ะ ซื้อกับข้าวกับยายด้วยนะคะ อย่าลืมกด
มาที่ใคร
subscribe ให้ยายสอนยายกรด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะ
คุณยายเป็นอะไรคะ
ยายปวดขาค่ะ
อ๋อทำไมถึงปวดขาคะ
เข็นรถล้ม
เหรอ
อุบัติเหตุ
<laughs> อืม
อุบัติเหตุได้เพียง
จ้า พี่น้องจบคลิปนี้ไปแค่นี้เลยจ้าอย่าลืมกด
เอาอย่างคะ
subscribe ให้ยายสอนไปก่อนด้วยนะคะจ้า